สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านนะครับ เอาละครับดำเนินมาถึงสัปดาห์สุดท้ายนัดที่ 2 เรียบร้อยนะครับสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่รอติดตามกันอยู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเกมนี้เราเจอกับตุรกี ถือเป็นงานหนักทีเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพรีวิวกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเกมวันนี้ในเย็นวันนี้นะครับ ก็มีเวลาไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังไม่ลืมแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับที่เราจะให้มาพรีวิวกันกับต้อง พัทนีย์ด้วยนะครับเอาละครับก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรานะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับที่การสนับสนุนช่องต้อง พัทนีย์เป็นอย่างดีนะครับ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท ตอกย้ำ MVP สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม www.suzuki.co.th You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เอาละครับ เรามาพรีวิวกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ต้องพูดถึงฟอร์มแต่ละทีมก่อนแน่นอนเราจะไปเริ่มกันที่ทีมสาวไทยในที่ออกสตาร์ทในสัปดาห์นี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเกมที่ทางด้านของทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับ นัดแรกในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เปิดหัวเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดทีเดียวนะครับสำหรับสาวไทยด้วยความที่อาจจะกดดันบ้างนะครับ แม้ว่าเสียงเชียร์ในสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยจะดังกึกก้องก็ตามนะครับ แต่ว่าช่วงเซตแรกเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสูสีมากจริงๆเรามีโอกาสปิดเขาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าปิดไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาไหลยาวๆไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราเนี่ยแพ้ไปนะครับ ด้วยสกอร์เนี่ย0-3 เซตเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนวันนั้นเองเนี่ยน้องๆเองก็แอบเซ็งอ่ะ ถ้าเอาพูดตรงๆนะครับก็แอบเซ็งนะครับ อย่างเซตแรกที่บอกเรานำก่อนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันสุดท้ายเรามาแพ้ 26-28 เซตที่2เนี่ยเราก็แพ้ไป 18-25 และเซตสุดท้ายเราแพ้ 20-25 นะครับ ซึ่งแน่นอนปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รวมถึงในจังหวะจะโคนในการเล่นเกมเสิร์ฟก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่โค้ชด่วนเองก็พยายามแก้มาตลอดทัวร์นาเมนต์ในปีนี้นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ อย่างก็ตามครับก็เชื่อว่าน้องๆเองก็น่าจะลืมเรื่องวันก่อนไปแล้วนะครับ และเกมนี้จะกลับมา concentrate ในการเจอกับทางด้านของ ตุรกีอีกครั้งนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเรามีนักวอลเลย์บอล2คนที่ไปเล่นในตุรกีด้วยก็อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเองรวมถึงทางด้านของน้องเพียวอัจฉราพร คงยศก็ไปเล่นมาดังนั้นอาจจะพอรู้ฝักรู้ฟอร์มหลายๆคนของตุรกีอยู่เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าหลังจากที่พ่ายแพ้ในเกมล่าสุดที่เราเห็นอยู่นะครับในการแพ้กับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับสาวไทยไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับก็กลับไปฝึกซ้อมทันทีนะครับซึ่งในการฝึกซ้อมเองเนี่ยทางด้านโค้ชด่วนเองก็ยังคงย้ำนะครับให้กลับมาแก้ไขในเรื่องข้อผิดพลาดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับเสิร์ฟที่ยังดูไม่มีเรียกว่ามาตรฐานเดิมๆเท่าไหร่นะครับกับช่วงในปีที่ผ่านมาต้องว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องๆเองค่อนข้างจะมีพัฒนาการที่ดีนะครับแล้วก็สามารถผ่านเข้าสู่ รอบสุดท้ายของศึก VNL ได้นะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้โค้ชด่วนก็บอกว่าพยายามลดข้อผิดพลาดแล้วก็พยายามสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆแล้วก็พยายามดึงขีดความสามารถทั้งหมดเนี่ยออกมาเล่นให้กับตุรกีนะครับส่วนตุรกีแน่นอนครับโค้ชด่วนเองมองว่าชุดนี้เปลี่ยนวิธีการเล่นไปเยอะนะครับด้วยสไตล์ของโค้ชที่เปลี่ยนคนด้วยนะครับดังนั้นวิธีการเล่นก็ต้องเปลี่ยนเป็นธรรมดานะครับส่วนไทยเองก็ต้องรักษารูปแบบการเล่นที่โค้ชได้ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับโดยตุรกีเนี่ยแน่นอนต้องเจอความรุนแรงความสูงใหญ่นะครับดังนั้นต้องรักษาระบบให้ดีนะครับก็เนี่ยครับการฝึกซ้อมก็คือต้องบล็อกแบบนี้นะครับ คือแน่นอนเกมในที่เจอกับตุรกีในเย็นนี้เนี่ยไม่มีเบาแน่นอนนะครับสำหรับการเจอกับตุรกีนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จในช่วงสายๆนะครับของในช่วงวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของกัปตัน แป้นปิยะนุช แป้นน้อยกันหน่อยนะครับรวมถึงทางด้านของน้องแนนทัดดาว นึกแจ้งว่าอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยครับ
พูดถึงการซ้อมเตรียมความพร้อมที่จะเจอตุรกีหน่อยค่ะกัปตัน
วันนี้พวกเราก็ซ้อมกันหนักพอสมควรนะคะ เพราะว่าข้อผิดพลาดในสนามแข่งเราเยอะมากค่ะ แล้วก็มาแก้ไขที่สนามซ้อมกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอตุรกีก็เป็นทีมที่หนักอีกทีมหนึ่งแล้วก็ ก็อยากจะสู้กับเขาแล้วก็เล่นกับเขาให้สนุกค่ะ
ค่ะแน่นอน
หนูว่าวันนี้คือหนูว่าเป็น โอกาสที่ดีที่เราได้มาซ้อมในวันนี้ก็คือมาแก้ไขข้อผิดพลาดของพวกเราก็ทีมเราก็รู้แหละว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็ต้องมาปรับจูนกันอีกนิดนึงเพื่อที่จะเตรียมเจอตุรกีในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ <laughs> ยังไงก็ ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะช่วยส่งกำลังใจเชียร์มาให้พวกเราเยอะๆรู้ว่า พวกเราก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าพวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดแฟนๆชาวไทยทุกคนก็ ส่งแรงใจแรงเชียร์มาให้เยอะๆนะ
กำลังใจมาให้เราก็ อยากให้ทุกคนแบบ เชียร์กีฬาให้สนุกดีกว่าค่ะไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยส่งกำลังใจให้พวกเราดีกว่าค่ะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วเวลาแข่งนะคะถึงว่า
อืม ไม่โอเค <laughs> เต็มที่แล้วใช่
ผลมันจะออกมาไม่ดีมากนักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบตรงใจกับ บางคนหรือว่าทุกคน่ที่เชียร์แต่ว่าเราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเราค่ะพรุ่งนี้ก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะ
ใช
เอาละครับน้องๆอ้อนขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับจะยังให้กำลังใจกับน้องๆอยู่อีกหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็เชียร์กันต่อไปนะครับเพราะว่าในปีนี้ต้องยอมรับเลยนะครับน้องๆกรำศึกหนักมาตลอดทั้งปีนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ซีเกมมาจน VNL เดี๋ยวต้องไปทางด้านของอาเซียนกลางปีอีกที่เปลี่ยนชื่อรายการใหม่จากนั้นเนี่ยมีโอลิมปิกและไปต่อทางด้านของเอเชียนเกมดังนั้นก็ให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆแล้วกันนะครับก็ยังไงครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสนับสนุนของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ AIA นะครับ Healthier Longer Better Life ขอบคุณ AIA Thailand ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับเราต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของ Grand Sport นะครับที่ให้ชุดสวยๆแบบนี้มานะครับใครยังไม่มีใครดูทาง TikTok นะครับก็สามารถกดเข้าไปตามในตะกร้าของช่องต้อง พัทนีย์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมนำแพลตฟอร์มง่ายๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆเพื่อได้อุดหนุนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสาวทีมชาติไทยด้วยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามอุดหนุนกันได้นะครับนั่นคือความพร้อมนะครับของสาวๆทีมชาติไทยนะครับผ่านไปแล้วทุกคนค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีกำลังปรับปรุงแก้ไขนะครับในเรื่องต่างๆซึ่งเราก็พูดกันมาตลอดแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูในช่องของผมก็คงจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้น้องเล่นไม่ดีเลยนะครับแน่นอนก็ต้องยอมรับอย่างที่บอกไปน้องๆก็ล้าด้วยก็พยายามให้กำลังใจต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในอนาคตก็ตัวเล่นที่ฟอร์มอาจจะไม่ดีในทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะกลับมาดีก็ได้นะครับดังนั้นผมพาไปดูในเรื่องความพร้อมของทีมที่เราจะต้องเจอกันหน่อยนะครับนั่นคือตุรกีครับฟอร์มตุรกีล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยตุรกีนะครับในการเปิดหัวสัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับในการที่จะต้องมาเจอกับทางด้านของญี่ปุ่นนะครับซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าญี่ปุ่นเองเนี่ย ชุดนี้ก็ไม่รู้จะเหนียวไปไหนเหมือนกันนะครับเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นในทุกๆกีฬาเลยจริงๆนะครับเซตแรกเนี่ยต้องบอกว่าสูสีแบบสุดๆจริงๆนะครับสู้กันไปสู้กันมานะครับตุรกีเองก็พยายามจะเล่นในสเต็ปของตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่า สุดท้ายเนี่ยปลายเซตนะครับกลายเป็นญี่ปุ่นครับที่ดูดีกว่าเก็บทุกจังหวะได้มากกว่านะครับและสุดท้ายกลายเป็นเอาเบียดเอาชนะตุรกีไปได้อีกนะครับในเซตแรกเป็น 25-23 นะครับก่อนที่เซตที่2นะครับก็ถือว่าญี่ปุ่นยังคงทำได้ดีนะในเกมนี้ตุรกียังคงมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ รวมถึงญี่ปุ่นเองก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับดังนั้นเซตที่2เนี่ยก็เป็นในด้านของตุรกีนั่นแหละที่แพ้ไปอีกนะครับ 23-25 สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยผมยังคิดว่าตุรกีเองเนี่ยน่าจะ โดนไปแล้วหรือเปล่าอาจจะโดน 3-0 เลยหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายพวกเขารวมใจกันกลับมาได้นะครับรวมใจกันกลับมาได้แล้วก็เรียกว่าทำได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเกมเสิร์ฟของคาราคูดนะครับแล้วก็บอลเร็วของซาร่ากูเนสยังคงทำได้ดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีตัวทีเด็ดคนอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหมายเลข16อย่างชาฮินเนี่ยนะครับก็ยังคงทำได้ดีนะครับแล้วก็ที่เรียกว่า กำลังเรียกว่าค่อยๆขยับมามีแต้มในเกมนี้เนี่ยก็คือทางด้านของเออร์เดมดุนด้าก็ทำได้ดีนะครับทำไป14แต้มแต่แน่นอนครับ top score ของตุรกีเองก็คือเอฟราคาราคูดนะครับก็ทำให้ในเซตที่3เซตที่4นะครับทางด้านของตุรกีเนี่ยกลับมาเอาชนะไปได้ 25-21 กับ 25-16 ตีเสมอกันไปนะครับ2-2 และก็ต้องมาวัดในช่วงเซตสุดท้ายนะครับเซตสุดท้ายในวัดกันความอึดเลยทีเดียวนะครับต้องยอมรับว่าจริงๆรูปเกมใครชนะก็ได้นะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาศัยความอึดความตื้อความขยันนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเอาชนะไปอีกนะครับด้วยสกอร์ 15-9 นะครับก็ทำให้วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำให้ตุรกีเองนะครับมีความหงุดหงิดพอสมควรนะครับโดยจากหลังเกมเนี่ย ผมก็ได้พยายามนะครับที่จะไปพูดคุยหรือสอบถาม กับนักกีฬาของตุรกีเองนะครับแต่ว่าแน่นอนครับด้วยอารมณ์ที่มันหงุดหงิดนะครับ ทุกคนก็ไม่มีการพูดคุยแม้ว่าสื่อของตุรกีเองพยายามจะถามทั้งโค้ชถามทั้งผู้เล่นนะครับแต่สุดท้ายตุรกีไม่ให้คำตอบใดๆทั้งสิ้นสำหรับเกมนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมก็มีในเรื่องเครื่องคำสัมภาษณ์ของโซนะโคกะด้วยนะครับก็ทางด้านของโซนะโคกะเองเนี่ยเธอก็มองว่าทางด้านของ สาวตุรกีเองเนี่ยค่อนข้างจะ มีความมั่นอกมั่นใจพอสมควรนะครับก็ถือว่า เป็นเกมที่ยากนะทางด้านของโซนะโคกะที่ผมไปถามมาหลังเกมเธอก็บอกว่าคือต้องยอมรับเธอบอกว่าทางด้านตุรกีเป็นมีเกมที่เหนียวแน่นมากๆนะครับเกมรุกที่ค่อนข้างจะลุกหนักและก็รุนแรงแต่ว่าต้องชมลูกๆทีมด้วยนะครับว่าทางด้านของเพื่อนๆนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นก็สามารถรวมใจแล้วก็พยายามรวมพลังแล้วก็มีเรื่องพละกำลังแหละผมว่าจริงๆในเกมที่ชนะของตุรกีเนี่ยก็เกมชนะตุรกีของญี่ปุ่นเนี่ยมีพละกำลังเข้ามาเกี่ยวเนื่องเยอะนะครับเพราะว่าทั้งญี่ปุ่นผมดูเนี่ยถ้าใครได้ดูเทปได้ดูอะไรเงี้ยคุณก็จะเห็นว่าเขาเก็บทุกจังหวะจริงๆนะครับสำหรับญี่ปุ่นนี่ก็คือเป็นธรรมชาติของญี่ปุ่นจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเกมที่จะเจอกับตุรกีนะครับผมมา รีวิวกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทางด้านของทีมชาติไทยเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะครับในช่วง 11 นัดที่เจอกันกับทางด้านของตุรกีที่ผ่านมาในทุกรายการเนี่ยเราเอาชนะได้เพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ถ้า กลับมาดูในเกมนี้เป็นอย่างไรถ้าเพื่อนๆต้องการจะถามอยู่แล้วว่าในเมื่อผมมาพรีวิวต้องอยากรู้นะครับผมมองว่าเกมของไทยนะครับเรื่อง line up เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับผมเชื่อว่า line up ออกสตาร์ทมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับสำหรับทางด้านของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ยนะครับก็สตาร์ทมาด้วยทางด้านของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เป็นเซตเตอร์นะครับ middle blocker 2คนนะก็เป็นน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งเป็นน้องเตยหัตถยา บำรุงสุขแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของตัวรุกเนี่ยเราก็จะมีน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์นะครับมีทางด้านของน้องเพียอัจฉราพร คงยศนะครับรวมถึงทางด้านของบิมชัชชุอร โมกศรีลิเบโร่เนี่ยออกสตาร์ทต้องเป็นทางด้านของกัปตันทีมปิยะนุช แป้นน้อยก่อนแน่นอนนะในมุมผมที่ผมมองนะครับในขณะที่ line up นะครับของทางด้านตุรกีเองเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับจากเกมที่เรียกว่า เจอกับทางด้านของญี่ปุ่นนะครับผมเชื่อว่าการออกสตาร์ทนัดนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับทางด้านของการชูออสบายเนี่ย น่าจะได้ลงสนามก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับรวมถึงทางด้านของ ฮันเดบาลาดินนะครับยังคงเป็นมือตบของทีมต่อไปนะครับแล้วก็ทางด้านของคนอื่นๆที่จะลงมาเนี่ยผมก็จะมีทางด้านของเออร์เดมดุนด้าน่าจะได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับรวมถึงทางด้านของเซรากูเนสนะครับ ก็น่าจะได้ลงสนามต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะเป็นในด้านของชาฮินนะครับแล้วก็ทางด้านของเอฟราคาราคูดนะครับตัวผู้เล่น line up ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มทั้งคู่นะครับโดยรูปเกมนะครับผมเชื่อว่าโค้ชด่วนได้กำชับมาแล้วนะครับได้มอง scout แน่นอนได้แอบมาดูแน่นอนนะครับดูทางทีวีก็ได้ในเกมที่เจอกับญี่ปุ่นนะครับสำหรับตุรกีมีจุดอ่อนตรงไหนผมมองว่าตุรกีชุดนี้ยังมีจุดอ่อนในเรื่องนะครับการแพ้บอลเร็วๆนะครับแล้วก็เกมตื้อๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราปรับนะครับปรับในเรื่องบอลแรกได้ดีแบบญี่ปุ่นบอลแรกญี่ปุ่นเนี่ยผมดูนะหลายทีเนี่ยเขารับกับความหนักของตุรกีได้นะครับและมีการเรียกว่า เปลี่ยนเกมจากเกมรับเนี่ยเป็นเกมรุก counter attack ได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีบทความหลากหลายนะครับและเรื่องการตีเนี่ยต้องยอมรับว่าอย่างซารีนะโคกะเองเนี่ยเธอก็มีในเรื่องการตีที่ค่อนข้างจะฉลาดมีไหวพริบทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของซารีนะโคกะดังนั้นอาจจะต้องดูวิธีการรุกนะครับของซารีนะโคกะไม่ว่าจะเป็นการตีบิดนะครับหรือว่าจะเป็นการตีฉีกก็ต้องเล็งมุมนิดนึงซึ่งแน่นอนครับทางด้านของหน้าบล็อกของตุรกีนะครับเป็นหน้าบล็อกที่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ก็ยังคงมีความเชื่องช้าดังนั้นถ้าสาวไทยนะครับพยายามเล่นบอลสูงเยอะผมว่าบอลไหลหลังอ่ะสำคัญนะถ้าเราสามารถทำบอลไหลหลังติดหลายๆครั้งเนี่ยผมว่าความหนักใจของทางด้านตุรกีมีแน่นอนนะครับส่วนตุรกีแน่นอนครับเขารู้อยู่แล้วว่าเขาสูงใหญ่กว่าเรานะครับน่าจะใช้เกมบล็อกเป็นหลักนะครับในการบล็อกเกมรุกของเราทางด้านของหัวเสาทั้งสองข้างนะครับตัวหลักๆที่จะมาบล็อกเลยก็แน่นอนครับยังคงเป็นทางด้านของเซรากูเนสครับกับทางด้านของเออเดมดุนด้าที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับสามารถบล็อก4มือได้รวมถึงฮันเดบราดินก็จะเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นก็ถือเป็นงานหนักเหมือนกันนะครับอย่างก็ตามผมว่ารูปเกมเนี่ยแน่นอนมันจะเป็นฝ่ายที่ทางด้านของไทยผมว่าไทยจะบุกมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไปเจอหน้าบล็อกใหญ่ของตุรกีนะครับดังนั้น ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับด้วยสภาพร่างกายของเราที่กรอบและต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่เพื่อเสียงเชียร์ของแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยต้องยอมรับนะครับผมว่าโอกาสที่ทีมสาวไทยจะแพ้อีกในเกมนี้มันก็มีสูงนะครับแต่ก็ตามผมเชื่อว่านี่คือบทเรียนนะครับที่โค้ชด่วนต้องกลับไปแก้ไขเพราะว่างานใหญ่ของเรานะครับคือการลุ้นไปโอลิมปิกนะครับดังนั้นเกมนี้ดูสนุกนะครับผมเชื่อว่าจะสู้ได้อย่างสูสีผมเชื่อว่านะครับเชื่อว่าไทยเนี่ย มีโอกาสจะเก็บเซตได้อย่างน้อย 1 เซตด้วยซ้ำนะครับดังนั้นถ้าจะให้ผมมองรูปเกมทั้งหมดนะครับสู้ไปสู้กันมาต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีสิทธิ์เก็บเซตจากทางด้านของตุรกีนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเรานะครับจะแพ้ตุรกีผมเชื่อนะว่าเราจะแพ้ตุรกีด้วยสกอร์นะครับ1-3 เซตเราสามารถเก็บเซตได้แต่ถ้าเอาชนะได้ผมก็ดีใจนะครับไม่ต้องมาตามพรีวิวของผมก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกับเพื่อนๆไว้ตรงนี้ถ้าใครถูกใจนะครับหรืออยากจะคอมเมนต์มาว่าความคิดเห็นว่าเกมที่เจอกับตุรกีจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีปัญหานะครับเข้ามาพูดคุยติดตามกับต้อง พัทนีย์ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครที่ไปสนามนะครับได้เจอนะครับก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับกับต้อง พัทนีย์นะครับผมเองก็เป็น MC สนามอยู่เหมือนกันนะครับใครที่เข้าไปเนี่ยผมเรียกแล้วก็ฝากเชียร์กันด้วยนะจะได้มีเกมที่สนุกๆได้ดูกันนะครับอย่าลืมฝากเชียร์ต้อง พัทนีย์แล้วก็ DJ Starry ด้วยเป็นคนที่นิสัยดีมากๆนะครับยังไงก็ขอบคุณครับสำหรับการพรีวิวในเกมนี้นะครับยังไงขอเพื่อนชมวอลเลย์บอลไทยให้สนุกนะครับ เล่นไปตามเกมเชียร์สนุกแล้วก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องๆกันเพื่อเป็นการพัฒนาขอให้ติเพื่อก่อนะครับไม่ใช่เป็นการติเพื่อน้องๆเสียกำลังใจนะครับยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหากถูกใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ